วันนี้มาทำการผสมพันธุ์แคทริยาสวยๆกันครับ ก็แคทริยาตัวนี้ก็หาคู่วิวามาได้แล้วนะครับ ได้แก่เจ้าตัวนี้ครับ เจ้าวายน็อตนะดอกสวยๆสีแดงๆแบบนี้คิดว่าผสมพันธุ์ออกมาแล้วน่าจะสวยอันดับแรกครับ ก็ต้องไปดูเกสรของเจ้าตัวนี้ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าดอกเขาอายุมาก สองดอกไม่มีเกสรไม่เป็นไรครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเอาเกสรของเจ้าวายน็อต มาผสมนะครับ ก็เดี๋ยวไปสะกิดเกสรอีกตัวหนึ่งมานี่ครับ ขอยืมเกสรเจ้าตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เราก็นำเกสรตัวนี้นะครับ มาใส่กับเจ้าอีกตัวหนึ่งตอนนี้สะกิดเกสรมาได้แล้วนะครับ เกสรจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ หลังจากนั้นก็นำเกสร มา ใส่ที่หลุมนะครับของดอกนี้นะครับ แล้วก็รอผลประมาณ สองสามวันก็รู้ผลแล้วครับว่าได้ครับกล้วยไม้มีฝักด้วยหรือนี่ครับ จริงๆแล้วบางคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะ กล้วยไม้เนี่ยที่เขาบอกนำไปเพาะเมล็ดเพาะเมล็ดเนี่ยครับ ก็ อยากจะบอกว่าเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยครับเป็นฝักของกล้วยไม้นะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกตระกูลซิมบิเดียมนะครับเนี่ยเป็นฝักซิมบิเดียมนะครับ แล้วตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นฝักของพวกตระกูลช้างนะครับ ลักษณะฝักจะเป็นเช่นนี้นะฮะตระกูลช้าง อีกตัวหนึ่งนี่ก็เป็นตระกูลหวายนะครับ ฝักของหวาย ตัวนี้เป็นพวกตระกูลเอื้องสายนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้ในธรรมชาติเนี่ยครับเขาก็ติดฝักมาเองนะครับ ก็ ถ้าหากว่าเราอยากจะได้นะครับ นำในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ย เราก็สามารถที่จะผสม เกสรตามที่มิสเตอร์ชล ได้เคยทำให้ดูนะครับ นะครับผสมพันธุ์เอาไว้นานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ เ, เพาะฝักนะเพาะเมล็ดกล้วยไม้ ขั้นตอนก่อนอันดับแรกนะครับ ก็จะต้องนำฝักเข้ามาในตู้เพาะฝักนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นตู้นะครับ มันมีบานกระจกสามารถเลื่อนได้นะครับเนี่ย ก็ใส่เข้าไปในตู้เสร็จเรียบร้อยปั๊บครับ เราก็นำอาหารที่เราเตรียมไว้เนี่ยนี่ครับนี่เป็นอาหารนะครับที่เราเตรียมไว้เป็นอาหารเพาะเมล็ดนะครับ ใส่เข้าไปในตู้นะครับ สารเคมีฆ่าเชื้อใส่เข้าไป นะฮะ เป็นนี่ใส่สารเคมีฆ่าเชื้อเข้าไป มันจะทำปฏิกิริยาเป็นสารควันพิษนะครับ นี่ครับ มันจะเกิดการเดือดปุ๊บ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 แบบนี้แล้วมีควันเกิดขึ้นมาให้ แล้วก็ปิดตู้ครับ เป็นการลมฆ่าเชื้อในตู้นะครับ หลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ก็มาเปิดฝัก
ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ ก็หลังจากที่เราได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของ การผสมพันธุ์กล้วยไม้นะครับ การ เรียกว่าตัดฝักกล้วยไม้นะครับมาเพาะเมื่อครบกำหนดอายุนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทำการนำฝักมา ฆ่าเชื้อนะครับ ใช้เวลา สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้เราก็มาดูการ เปิดฝักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตามคำเรียกร้องก็อยากจะเห็นกันชัดๆจะๆวันนี้ก็เรียกว่ามาทำให้ดูอันดับแรกครับก็ นำขวดเพาะอาหารที่เราเตรียมอาหารไว้นะครับมาฆ่าเชื้อ อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดจุก ตามภาพที่เห็นนี่นะครับ ก็ ถือว่าวันนี้มาดูกันทั้งระบบทั้งกระบวนการครับเผื่อว่าท่านใดที่สนใจในเรื่องพวกนี้สามารถจะ นำไปทำเป็น อาชีพเสริมนะครับ หรือว่าจะเอาจริงๆจังๆเป็นอาชีพหลักเป็นนักผสมพันธุ์กล้วยไม้ หรือพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้ตัวใหม่ๆก็สามารถทำได้นะครับ ก็ มิสเตอร์ชลก็ตั้งหัวข้อ ในเรื่องของการเพาะกล้วยไม้นี้ว่าเพาะกล้วยไม้เป็นเห็นรายได้นะครับ การเปิดฝักนี่ครับวันนี้จะทำให้ดูสองลักษณะฝักที่สมบูรณ์นะครับมีเมล็ดสมบูรณ์ดีนะครับกับฝักที่เรียกว่า ผสมพันธุ์ไว้แล้วเขามีอาการเหลืองก่อนกำหนดเขาเรียกแท้งนะฮะประมาณนั้นอันดับแรกก็ นำฝักที่ได้นะครับมาฆ่าเชื้อ มิสเตอร์ชลอยากจะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆครับไม่ต้องฟงไม่ต้องฟอกเผาเลยนะครับเพราะว่าในตู้ที่มิสเตอร์ชลทำงานเนี่ย ก็เรียกว่าปลอดหรือปราศจากเชื้อในระดับหนึ่งแล้วด้วยการฆ่าเชื้อด้วยการลมควันนะครับ แต่มันก็ยังมีเชื้อบางส่วนครับที่ หลงเล็ดลอดอยู่ได้นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับต้องฆ่าเชื้อลนไฟหมดนะครับ ก็ทำตามนี้เลยนะครับ รับรองว่า เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนอกจากว่าฝัก ที่เขา ไม่ค่อยสะอาดบางทีฝักแตกมั่งฝัก ที่ปนเปื้อนมาบ้างเนี่ยบางครั้งการฆ่าเชื้อด้วยการลมควันอาจจะแทรกซึมฆ่าเขาไม่ถึงก็เป็นไปได้ครับมีความผิดพลาด อันนี้หลังจากเราเปิดฝักแล้วนะครับผ่าด้วยกับมีดนะลนไฟ เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ เขาจะเป็นผงๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้แก่ได้ที่แล้วเป็นเมล็ด พวกฝักพวกตระกูลหวายนะเอื้องสายนะครับ จะตักเมล็ดให้ดูครับนี่ครับ เมล็ดเขาเป็นแบบนี้เป็นผงๆแบบนี้ ถ้าอย่างนี้แล้วเรียกว่าเพาะยังไงก็ขึ้นครับกับอาหารสูตรของมิสเตอร์ชลที่นำเสนอไป ก็ ถือว่า มาแบ่งปันกันนะครับ ทำให้เห็นกันแบบนี้แล้วนี่บางท่านยังบอกว่ายากอีก มิสเตอร์ชลก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรยากเกินไปกว่าที่เราจะทำ ถ้าเราทำได้นะครับ มันเป็นต้นทุนที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ ถือว่ากล้วยไม้แต่ละต้นแต่ละต้นใช้เวลาเพาะเลี้ยงเนี่ยก็หลายปี สองสาม ปีขั้นต่ำนะ มูลค่าของมันเนี่ยก็เรียกว่าดีกว่าฝากธนาคารนะครับ หนึ่งต้นเนี่ย สายพันธุ์ดีๆเขาขายกันเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเพาะได้เองนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับ ก็ไม่ต้องไปจ้างแลบเพาะนะครับ ถือว่า เรียกว่าล้ำไปกว่าคู่ต่อสู้เยอะเลยครับ เอาละครับ วันนี้ ก็เกลี่ยลงไปในอาหารนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการปิดขวด โดยก่อนจะปิดขวดก็จุกต่างๆที่เราเปิดมานะก็ฆ่าเชื้อด้วยไฟก่อน เท่านี้แหละครับ กระบวนการขั้นตอนวิธีการก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจหรือไม่ได้ศึกษาเนี่ยบางครั้ง นิดหน่อยฮะมันทำเกิดความผิดพลาด นะก็ ปัญหาหลักๆส่วนใหญ่เนี่ยก็คือการติดเชื้อนั่นแหละครับ พอมันติดเชื้อแล้วเนี่ยมันเสีย ไปหมดเลย เรียกว่า ฝักที่เราผสมไว้เกือบเกือบปีนะครับ บางฝักเนี่ยบางฝักเป็นปีนะ ปีต่อปีเลยแหละ นะฮะ ก็เฝ้าประคบประหงมฝักไว้นะพอมาเปิด แล้วผิดพลาดเนี่ยถือว่าเสียเวลาไปเปล่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอีกฝักหนึ่งครับ ซึ่งเป็นฝักที่ เอ่อเราผสมพันธุ์ไว้แล้วเขาเริ่มมีอาการเหลืองก่อนกำหนดนะครับ โดยมากฝักลักษณะเช่นนี้ครับจะไม่ค่อยมีเมล็ด หรือบางครั้งถ้ามีก็เป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์นะ เมื่อเมล็ดไม่สมบูรณ์เนี่ยบางครั้งด้วยความที่เราอยากได้ หลายๆสาเหตุครับ บางครั้งเนี่ยเกิดจากการผสมพันธุ์ที่มัน พิสดารมากเกินไปนำกล้วยไม้ต่างสายพันธุ์มาผสมพันธุ์กันจนแบบ เขาก็ยังอุตส่าห์ติดฝักให้ครับ ให้เราดีใจเล่นๆ แต่หลังจากนั้นสักระยะหนึ่งครับ เขาก็จะเริ่มเหลืองอาการแบบนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับ เอ่อถ้าเป็นคนก็แท้งแหละครับ ประมาณนั้น แต่ ด้วยความอยากได้ครับ เราทำได้เองครับ เราก็ มาเปิดฝัก แล้วก็เรียกว่าขูดมดลูกกันเลยแหละแบบนั้นนะ เออเผื่อจะมีเมล็ดดีๆหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ ก็เรียกของแปลกมักจะได้มายากนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตระกูลซิมบิเดียมนะเอาไปผสมกับพวกคาตาเซตัมอะไรประมาณนี้ นะมิสเตอร์ชลก็ผสมพันธุ์เอาไว้นะ จะสังเกตเห็นว่าพอเปิดฝักออกมาแล้วเนี่ย ด้านในเนี่ยเขาจะ เรียกว่า คล้ายๆเหมือนมีรกนะ ผนัง เอ่อของ ถ้าพูดคนง่ายๆขูดมดลูกกันเลยนะเนี่ยจะมีสังๆแบบนี้ เมล็ดเขา เอ่อมีไม่มีผมไม่รู้ต้องส่องดูด้วยกล้องนะบางครั้งมิสเตอร์ชลก็ส่องดูด้วยกล้องปรากฏว่ามันมีเม็ดครับแต่เม็ดมันไม่สมบูรณ์มันเลยแท้งนะนี่ก็ขูดกันเลยแบบนี้ขูด ขูดเอารกออกมาเลยนะ นี่ เผื่อฟลุกนะครับใส่ลงไปในอาหาร แล้วโดยมากพวกนี้นะถ้าได้เนี่ย ก็จะได้ไม่กี่ต้น หนึ่งต้นสองต้นสามต้นบางทีถ้าได้นะ แต่ถ้าเป็น เรียกว่า เราต้องไปจ้างเขาเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายแล้วไอ้ไม้ที่มัน แปลกๆไม้สายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเกิดด้วยวิธีนี้แหละครับคือเราสมพิสดาร เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้าได้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นของแปลกของมีค่าเลยครับ ในวงการกล้วยไม้นี่ก็ถือว่าต้นนึงครับ ถ้ามันสวยด้วยนะเลี้ยงง่ายด้วยนะเลี้ยงรอด ก็เป็นตังเลยครับเป็นเงิน หลังจากนั้นก็ทำการปิดขวดนะหลังขูดมดลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็ปิดจุกนะ แล้วก็รอเวลา บางท่านก็สอบถามว่า หลังจากที่เรา ขูดหรือเปิดฝักลงไปแล้วเนี่ยอยู่ในอาหารเนี่ยจะต้องเอาขวดไปว่าตั้งไว้ที่ไหน ก็ในห่วงแรกๆสักหนึ่งเดือนหรือ สองสาม สัปดาห์ก็เอาไว้ในที่มืดก่อนนะครับ ก็ ทำอย่างนี้เลยนะครับมิสเตอร์ชลทำให้ดูเห็นๆแบบนี้ไม่มีใครมา ทำกันแบบนี้ให้เห็นกันจะๆแบบนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันกันครับ สงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ครับ ก็ถือว่า ช่วยเหลือกันนะ ก็สำหรับแฟนๆที่ติดตามช่องมิสเตอร์ชลนะครับแล้วก็เรียกว่า อยากจะเพาะกล้วยไม้เป็นเพาะกล้วยไม้ได้ก็ ติดตามครับ สงสัยอะไรอยากให้มิสเตอร์ชลทำ คลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แจ้งมาได้นะครับถือว่า เอ่อ ทำตามคำเรียกร้องอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เรา เปิดฝักเรียบร้อยแล้วนะเขี่ยเมล็ดลงไปในอาหารเพาะเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราจะลืมเสียไม่ได้ครับก็คือบางครั้งเนี่ยมันมีป้ายติดมา เราก็ต้องผูกป้ายติดป้ายไว้กับขวดด้วยเพื่อป้องกันการ ลืมว่างั้นเถอะบางครั้งไม่รู้ว่าเอ๊ะมันขึ้น ไอ้ถ้ามันไม่ขึ้นก็แล้วไปแต่ถ้ามันขึ้นเนี่ยตกลงไม่รู้เป็นกล้วยไม้อะไรเลยนะถ้าเราไม่ได้เขียนไม่ได้บันทึกไว้ ข้างขวดก็เช่นเดียวกันครับก็เขียนชนิด กล้วยไม้ไว้ด้วยถ้าเป็นไปได้เขียนวันที่ไว้ด้วยยิ่งดีนะครับ แต่สำหรับมิตรชนนี่ก็เรียกว่า อ๋อเปิดฝักเยอะมากนะฮะเพราะว่าเป็นคนมือบอนว่างั้นเถอะ ผสมพิเรนแปลกๆไว้เยอะมากนะครับแล้วก็ มันก็มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็เดี๋ยว ก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่มิสเตอร์ชลเพาะไว้เนี่ย มัน ขึ้นแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็จะมีภาพให้ชมว่า หลังจากที่ขึ้นแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ